แม่สระบุรีครับ งวดที่แล้วครับ ล่าง 02 ตรงๆครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ 30 มกราคม 2569 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ จะโทรหาแม่สระบุรีนะครับ ย้ำเน้นโค้งสุดท้ายเลขของแม่สระบุรีนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับผมเนาะ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับ นี่ครับ สั่งเสามาครับผมเนาะ สั่งเสามาครับ ว่าจะทำบ้านสวนนะครับ ให้ช่างคมเฮ็ดให้ครับผมเนาะ นี่ครับ จ้างช่างคมทำให้ครับ สั่งเสามาแล้วครับผมเนาะ ยกเสาครับผม ยกเสาเอกนะครับ วันที่ 6 กุมภานะครับผมเนาะ ยกเสาเอกครับ วันที่ 6 กุมภาครับ FC ทางช่องว่าบรรยากาศน่าอยู่บ่ครับผมเนาะ ผมว่าบรรยากาศดีมากครับผม นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลย นี่ครับผมเนาะ มีคนมาหาขุดอีปูครับผมนี่ครับ กลางทุ่งนา หาขุดปูครับผมเนาะ ช่วงหน้าแล้งกะ ปูกะมันครับผมเนาะ ปูแซ่บครับ โทรหาแม่สระบุรีดีกว่าครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ 02 ล่างตรงๆครับ โทรหาแม่สระบุรีดีกว่าครับผมเนาะ โทรหาแม่สระบุรีดีกว่าครับ สวัสดีครับผมแม่ครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับผมครับ สบายดีไหมครับผมแม่ครับ
จ้า สบายดีค่ะ
ครับผมแม่ <laughs> ตอนนี้อยู่ทุ่งนาแม่ครับ วันนี้เพิ่งไปสั่งเหล็กมาครับ
อ๋อ
จะทำบ้านสวนครับ ที่ทุ่งนา
ดีใจด้วยนะ จะได้สร้างบ้านนะ
<laughs> บ้านสวนแม่ครับ หลังนิดเดียวครับผมครับ ไว้ที่ทุ่งนาครับผมครับ ไว้อยู่
ค่ะ
กลางทุ่งนาครับผมแม่ครับ
เริ่มเลยไหมคะ
เอาเลยครับผมแม่ครับ ย้ำเน้นโค้งสุดท้ายแม่เนาะ
จ้า
งวดที่แล้ว 02 แม่ตรงๆเลยล่างครับผม
จ้า แล้วงวดนี้มันจะเข้าไหมลูก
<laughs> เข้าครับผม เข้าครับ งวดนี้เข้าแน่นอนครับผมแม่ครับ
จ้า
ครับ
วิ่งบน
ครับผมแม่ครับ วิ่งบนครับ
4 กับ 6
วิ่งบน 4 กับ 6 ครับผมแม่ครับ
ทั้ง 4 ทั้ง 6 อ่ะ แม่ก็ว่ามันสวยทั้งคู่เลยลูก
อ๋อ ครับผมครับ
แต่ก็ให้แค่สองหาง
ครับผมแม่
84 86
84 86 แม่ครับผมบนครับ
จ้า สามตัวนะคะ
ครับผมแม่ครับ
584
584ครับผมแม่ครับ
586
586ครับ
จ้าให้แค่นี้ละค่ะ
อ๋อครับผมครับระหว่าง84กับ86แม่มากชอบมากตัวไหนครับผม
ชอบ84ลูก
เน้นที่84แม่เนาะ
จ้าแต่แม่ก็ซื้อเท่ากันนะลูก
อ๋อครับผมครับ
ทั้ง 86นี่ค่ะลูก
84 8
ทั้งสองตัวนะคะเล่นทั้ง84ทั้ง86ค่ะ
ครับผมครับ84 86 584 586แม่เนาะ
จ้า
ครับผมแม่ครับ
จ้า แต่ชอบมากๆชอบ4ลูก
ชอบสี่ใช่ไหมครับผม ชอบสี่
จ้าชอบ4
แล้วแม่ถามหน่อยที่สระบุรีเลขตัวนี้ดังมากครับผมตอนนี้ครับงวดนี้
90ลูก
90ใช่ไหมเลขดังสระบุรีอ๋อ
จ้ะ ไม่รู้เขาเอามาจากไหนกันนะลูก
ครับผม
เขาบอกไม่มีขาย
อ๋อ90ครับผม
90
90ไม่มีขายแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวไปหาซื้อไว้ดีกว่า <laughs> เพราะว่างวดนี้ผมชอบศูนย์มากเลยงวดนี้ศูนย์บนนะ
ค่ะ
ครับผมแม่ครับ
ก็ เล่นเลยอย่างนั้นก็ เอา ลูกชอบพหัสลูกชอบอะไร
ผมชอบศูนย์บนแม่ครับ
ไม่ใช่ศูนย์น่ะศูนย์เอาศูนย์เลย
ผมชอบ03กับ05ครับผม
จ้างั้นก็เอา4ใส่เข้าไป
อ๋อ03 04 05ใช่ไหมแม่
ไม่ใช่ก็เอาไปไว้หลักร้อยไง
อ๋อสี่หลักร้อย
จ้า
ครับผมแม่ครับ
403แบบนี้ล่ะค่ะ
403 405แม่เนาะ
จ้า
อ๋อ
ฉะนั้นแม่เกือบบอกลูกพหัสถูกไปนะ
ใช่ครับผมครับแม่ครับ
739อ่ะลูกที่แม่พูด
<laughs>
<laughs> มันออก972
ครับผมใช่ครับผมแม่ครับ
จ้า งวดนี้บอกลูกพหัส403ไป <laughs>
<laughs>
จ้า
ครับผมแม่ครับ
แม่ฝันนะลูก
ครับผมแม่ครับ
แม่ฝันว่า ไปถามแม่ค้า องุ่นนะลูก
ครับผมแม่
บอกว่ากิโลละเท่าไหร่
ครับผม
เขาบอก เบาๆนะลูก
ครับ
เขากลัวลูกค้าคนอื่นได้ยินนะลูกในฝันนะ
ครับผมแม่
เขากระซิบอะบอกอะเขาบอก50ลูก
ครับ 50ใช่ไหมแม่อ๋อครับผมครับ
จ้า แม่ก็เลยบอกว่าเอา2 โลว่าอย่างงี้
อ๋อ จะ
ลอง
ไม่เป็น205ใช่ไหม250หรือเปล่า
อันนี้แม่ฝันนะก็ลองเล่นดูนะลูกนะ
<laughs> ครับผมแม่ครับ
จ้าแม่ก็หาซื้อนะลูก250น่ะ
ครับผมแม่
ไม่มีขายเลย
อ๋อครับผมแม่ครับ
2นะหลัก2นะ
ครับผม
แม่ก็ได้450ไว้2ใบลูก
อ๋อครับผมแม่
จ้ะ
ครับผม
แม่ก็ซื้อไว้ทิ้งไว้แหละเราฝันอะไรเราก็ซื้อไปไว้บ้างเนาะ
ครับผมใช่ครับผมแม่ครับ
จ้า จ้ะ จะเอาข้างล่างเลยนะคะ
ครับผมแม่ครับข้างล่างครับ
ข้างล่างวิ่ง
วิ่งครับ
4 กับ 9
4 กับ 9ครับผมแม่ครับ
เลขติด
เลขติดครับ
0 1 2 3
0123ครับผมแม่ครับ
จ้าเนี่ยแม่ก็ชอบ1นะเนี่ยถ้าเลขติดนะ
ครับผมแม่ครับ
เอาฟัน2ตัว
ครับผม
14
14ครับผมแม่ครับ
94
94ครับผมแม่ครับ
จ้าอย่าง94เนี่ยแม่กลัวว่าจะมาด้วยกัน
ครับผมแม่ครับ
แม่ก็เลยจับมา94
ครับผมแม่
แล้วส่วนมากเลขมันต่ำแล้วอ่ะ02แล้วทีนี้กลัวเขาจะเป็นเลขสูงแม่ก็เลยจัดไว้บ้าง94ค่ะ
ครับผมแม่ล่าง14กับ94แม่เนาะ
จ้าอันนี้มันคือเลขในสูตรนะคะ14เนี่ย
อ๋อ ครับผมแม่ครับ
คือเลขติดนะคะเลข1อ่ะ
ครับผมเลขติด0123แม่เนาะ
จ้าแม่ก็เอา1ค่ะ
ครับผมแม่ครับ
เอามาใส่ 4ค่ะ
ครับผมแม่
เอาวงกลมไปเลข4นะคะ
ครับผมแม่ครับเด่นที่4ครับผม
จ้าอันนี้รักเท่ากัน14กับ94
ครับผมแม่ครับ <laughs> บน2คู่ล่าง2คู่แม่เนาะ
ค่ะก็ไม่เยอะนะคะ
ครับผมใช่แม่ครับไม่เยอะครับผมครับ
จ้าทวนไหมลูก
ไม่เป็นไรครับผมแม่จำได้อยู่ครับ
<laughs> ครบ9 นาทีแล้วเหรอลูก
ไม่เป็นไรครับผมแม่เดี๋ยวผมตัดต่อเองครับ
เหรอคะ
ได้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 
งั้นก็ขอให้ถูกกันนะงวดนี้นะ
ครับแม่ครับขอบคุณแม่มากครับผมครับ
เป็นอย่างไรขอให้โชคดีค่ะจ้าบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
หลังจากคุยกับแม่สระบุรีแล้วครับผมเนาะเดินทางกลับมาบ้านครับ แม่สระบุรีนะครับงวดที่แล้วโค้งสุดท้ายครับ02 08เข้าที่02ล่างตรงๆครับเลขวิ่งบนก็มาทั้ง2ตัวนะครับผมเนาะ7กับ9ครับ แล้วก็คลิปแรกของแม่สระบุรีให้มานะครับหลังเลขออกครับ บนครับเด่นที่4กับ6ครับเลขติดบนครับ068นะครับ บนจับคู่ให้2คู่ครับ84 86ล่างครับเด่น4รอง9ครับ เลขติดล่างครับ0123นะครับ14 24 94ครับผมเนาะคลิปแรกครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมเนาะโทรหาแม่สระบุรีครับ แม่ให้มาครับ บนครับ เด่นที่4กับ6ครับ84 86 584 586ครับ ล่างครับ เด่น4รอง9นะครับ14กับ94ครับเดี๋ยว ลืมวงกลมให้เลยเด่นที่4แม่ว่าล่างเด่นที่4รอง9นะครับผมเนาะไม่น้องคำแพงจับให้หน่อยสิ นี่จับไป เด่นที่ 4อ่ะโอเค นี่ครับผมเนาะอ่ะ มาดูของแม่สระบุรีนะครับ ย้ำเน้นโค้งสุดท้ายนะครับผมเนาะบน2คู่ล่าง2คู่ชุด2ตัว ทั้งบนทั้งล่างอย่างละ2คู่ครับส่วนชุด3ตัวนะครับ ให้มา2หางครับ85 584แล้วก็586ครับอ่ะก็ตามนี้ครับผมเนาะ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับ